สวัสดีครับมาพบกับ JRW Summoner War นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ชั้น บอส100นะครับ หอ hard นะครับ อันนี้เป็นหอ hard หอบอสผู้หญิง ซึ่ง มันใกล้จะตายแล้ว เดี๋ยวพอตายปุ๊บ เราได้ regen มาเดี๋ยวเราจะไปเปิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แนว 141 นะฮะ ก็จริงๆเป็นเวลาตี 2แล้ว ผมตีบอสมาประมาณ <laughs> คือน่าจะด่านบอสอย่างเดียวก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าครับ ก็ถือว่านานมากๆครับ แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะผ่านหอ hard 100ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า com2us เนี่ยมันจะตอบแทนผมด้วยการส่ง monster อะไรมาให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวน่า จะตายแล้วฮะ จริง โอเคครับ มันตายแล้ว ฟึบ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิด regen กันเลยแล้วกันนะครับ อะไรวะเนี่ย โอเค ผมก็เปิดเลย ว้า fuck <laughs> ดวงไม่ดีแล้วฮะ <laughs> ดวงเหมือนจะไม่ดี เดี๋ยวนะ ขายสักอันนะครับ โอ้รูนดีๆทั้งนั้นเลย ไม่เอา มีสปีด อันนี้ขายได้ครับ 5 ดาว โอเค รีเจนมันกี่บาทวะ เอา 50,000 เนาะ ไม่มีตังค์อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ผิดเคสเลยเนี่ย โอ้หรือว่า เดี๋ยวขอขายรูนแป๊บนะครับ รูน สวยๆทั้งนั้น <laughs> เดทอย ไม่รู้จะขายอะไรเลยครับ อันนี้แล้วกัน โอเค 50,000 ละ เดี๋ยวดู I will <laughs> บอกให้มันช่วยอวยพรครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มีตัวอะไรจะขึ้น5ดาวไหม ขอดูก่อน อันนี้แล้วกัน โอเคครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้หรอก นะครับ เมื่อกี้มันผิดสูตรไปละ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย จัดไป เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ ฟัก เดี๋ยวนะ ไอ้ โอ้ย คือขึ้นเราลืมดูนะครับ ว่าแม่งใช้ตังค์ ไอ้เหี้ย คืนนี้ผมไม่ได้แกล้งท่านผู้ชมนะครับ คือแม่ง อันนี้แล้วกัน กวนตีนดิ กวนตีนเองนะครับ อ่ะ โอเค เปิดแล้วแม่ง โอเค พา มา ขอ5ดาวเถอะ เหี้ย กูเล่นแทบตาย คือผมเล่นหอ hard แบบ เมื่อวานนะผมเสีย energy ไปประมาณ2หลอดได้ โดยการแบบ คือไม่เคยผ่านเนี่ย แล้ว คือเล่นแทบตายมึงให้นินจากูมาเนี่ยนะ เหี้ย โอ้ย หัวร้อนเลยฮะ ทีนี้ คือจริงๆมันทัก ดวงมันทักตั้งแต่ แม่งไม่มีตังค์ไอ้นี่แล้วนะฮะ ก็เหลืออยู่500กว่าบาทกับนินจา เฮียเอ้ย โอเคครับ ก็ สำหรับผมก็ผ่านหอ hard แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ทีม ไหนๆก็นั่นละ เอาหอ hard เลยแล้วกันนะ ตอนเนี้ย หอ hard นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยมี3ตัว เอ้ย มี5ตัวที่ใช้นะครับ เดี๋ยวดูตัวแรกกัน แต่ดูแต่ละตัวนะครับ ก็ ตัวแรกนะครับ เป็นผัวไฟนะครับ นี่ stat ประมาณนี้ครับ นี่ speed HP accuracy นะครับ Acc 100นะครับ แล้วก็ HP ประมาณนี้ speed ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 2 ผมเป็นซักแสงนะครับ ซักแสงก็จะเป็น stun กับ Acc เอ้ย stun กับ rune focus นะครับ ก็เป็น speed นะครับ HP แล้วก็ accuracy นะครับ Acc 100เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งแวมไฟนะครับ ก็เป็น Revenge กับ Violence นะฮะ ก็เป็น Speed Crit Rate HP นะครับ นี่สำหรับแวมไฟ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นแส้ไฟนะครับ เป็น Violence กับ Focus นะครับ Speed HP HP นะครับ stat ประมาณนี้ อันนี้ rune ยังไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวผมจะโมแส้ไฟใหม่ แล้วก็เนี่ยเพิ่งลงดันแส้มาให้กิน skill เต็มด้วย ต่อมาก็เป็น อินุแสงนะครับ ก็จะเป็น Revenge กับ Focus เหมือนกัน เป็น Speed HP Accuracy นะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องอัพ rune อีกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากจะลงหอ hard ก็ทีมประมาณนี้ฮะบ้านๆนิดนึงนะครับ โอเคก็ยังไงก็ลาไปก่อนครับ คลิปนี้หัวร้อนกันพอสมควรครับ ก็ถ้าชอบก็กดถูกใจกด Subscribe ได้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ